สวัสดีครับ ผมก็มาทำต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าหลังจาก ทำคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ก็อยู่นอกสถานที่มาทำภารกิจผมไปดูฮวงจุ้ยที่จังหวัดชลบุรีจะเดินทางกลับค่ำคืนนี้ ก็จะไปถึงที่บ้านเนี่ยก็สว่างพอดีนะครับพรุ่งนี้ก็มีภารกิจอีก หลังจากนั้นเนี่ย ในค่ำคืนวันอังคารซึ่ง พรุ่งนี้จันทร์ ค่ำคืนวันอังคารดึกๆตอนตี 3เราก็มีเกมใน UCL ที่เราจะเจอกับทีมเรอัลมาดริด ตอนนี้เนี่ย ในบรรดาทีมใน 5 ลีกหลักของยุโรป เรอัลมาดริด เป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า liverpool กับเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับ จะเล่นกันยังไงตอนนี้เนี่ย ชาบี้อลอนโซไปคุมเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้ ใช้ระบบหลัง 3 แล้วนะ ใช้ระบบ 4-3-3 ส่วน liverpool เองจะใช้ระบบ 3-5-2 แต่จริงๆเนี่ย หลายๆจังหวะเนี่ยก็จะเห็นการจัด formation เนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับ 3 ผมทำคลิปนี้ผมยังไม่รู้นะครับเพราะค่ำคืนนี้ดิบอลมัดกับแมนซิตี้เนี่ยจะเตะค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ เราเล่นไป10 เกมแล้วนะครับ ชนะ 6 ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้ 4 ยิงไป 18 เสีย 14 บวก 4 ลูกมี 18 แต้มตอนนี้ แต้มเท่ากับบอลมัด แต่ส่วนต่างลูกได้เสียเรายังแซงบอลมัดไม่ได้ และมาดริดเนี่ย ก็คือทีมอันดับหนึ่งของลาลิก้า เล่นไป 11 เกมแล้วนะครับชนะ 10 แพ้ 1 นะครับเนี่ยสถิติน่าทึ่งมากนะครับ ยิงมโหฬารเลย ยิงไป 26 ลูก เฉลี่ยเนี่ยต่อเกมเนี่ยเกิน 2.5 นะครับเสียแค่ 10 ประตู ก็ถือว่าเสียประตูน้อยส่วนต่างลูกได้เสียเนี่ย 16 ลูก มีอยู่ 30 แต้ม liverpool เล่นในบ้านเอาผลงานเฉพาะในพรีเมียร์ลีก ลงเล่นไป 5 เกมชนะ 4 แพ้ 1 ยิง 10 เสีย 5 บวกอยู่ 5 ลูกมีอยู่ 12 แต้ม และมาดริด ผลงานในเกมเยือนเนี่ยคือเบอร์ 1 ของลาลิก้า ลงเล่น 5 เกม ชนะ 4 แพ้ 1 ยิง 12 เสีย 7 บวก 5 ลูกมีอยู่ 12 แต้ม เฮดเราเป็นรองเรอัลมาดริดเยอะเลยนะครับ liverpool เนี่ยชนะในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย 2-0 วันที่ 28 พฤศจิกา ใน UCL นี่แหละครับ ปี 2024 แล้วก็เราแพ้ 1-0 วันที่ 16 พฤษภาอันนี้เป็นนัดชิงนะครับปี 2023 แล้วก็เราแพ้ 2-5 เกมนั้นเนี่ยยิงนำไปก่อนด้วยแล้วก็มาโดนรัวแซงนะครับ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2023 แล้วก็แพ้ นัดชิง 0-1 เกมนั้นเนี่ย เตะวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2022 นะครับเกมนั้นเนี่ยเรา ระดม ถล่มเข้าไปแต่กุกตัวเนี่ยโอ้โหเซฟพลวัน มหัศจรรย์มาก แล้วก็เราก็มาพลาด ประตูเดียวนะครับ แพ้ไปนะครับแล้วก็เสมอ 0-0 วันที่ 15 เมษายน 2021 ฟอร์ม 5 เกมล่าสุดเราชนะ 2 แพ้ 3 และมาดริดชนะ 5 เกมรวด ผลงานต่างกันเยอะเลยนะครับเราชนะล่าสุดชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ก็เป็นเกมเซฟเก้าอี้ อาร์เนอร์ แพ้คริสตัลพาเลซโดยชุดที่ลงไปเนี่ยพอเห็นรายชื่อเนี่ยก็ทำใจเลยว่า ไม่น่ารอดแล้วก็ไม่รอดจริงนะครับแพ้ 0-3 แต่มาหงุดหงิดนี่แหละนักเตะของเราเนี่ยโดนเสียบ ในช่วงท้ายเกมหลังจากที่ โดนประตู 3-0 ไปแล้วนะครับ แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด ทีมสาขา 2 3-2 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 1-5 แล้วก็แพ้แมนยู 1-2 มาดริด ชนะ บาเลนเซีย 4-0 ชนะบาร์เซโลนาใน เอลกลาซิโก้ 2-1 ชนะยูเว่ 1-0 บุกไปชนะเกตาเฟ่ 0-1 แล้วก็ ชนะบีอาร์เรอัล 3-1 ผลงานหรูหรามากนะครับ line up เราเล่น 4-2-3-1 และมาดริดเล่น 4-3-3 นะครับ การจัดตัวเนี่ยผมยืนพื้น 11 ตัวแรกชุดที่เราเอาชนะแอสตันวิลล่าแหละนะครับก็โดยมีมามาราซิลี่ คอนเนอร์แบรดลีย์อีบูกับฟานไดฟ์ จอร์โบ นี่คือ 4 กองหลังแล้วก็แดนกลางก็เป็นโซโบกับกราฟ จับคู่กันปักหลัก โดยมีโมแมกกา แล้วก็กักโป ถัดขึ้นไปก็เป็นอิกิติเก้ยืนหน้าเป้านะครับ ชุดนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วนาทีนี้ ทำงานร่วมกันได้ดีที่สุดแล้ว ส่วน ทีมเรอัลมาดริด ชื่อว่าน่าจะตัวตามนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นตีบูกุกตัวนะครับแล้วก็ แบ็กสองข้างก็เป็นบาเบเด้กับ คาริลัส แล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นฮุยเซนกับมิลิเตา ส่วนแดนกลางเนี่ยนะครับก็เป็นกูแล ชูอาเมนีแล้วก็จูดเบลลิงแฮม ถัดขึ้นไปอีก ก็เป็น มาสตานตัวโน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุสนะครับ ถือว่าข้างหน้าเขาเร็วคล่อง แล้วก็ รูปแบบในการเข้าทำเนี่ย ใช้วิธีแทงเร็วแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยครับวิ่งโฉบเข้าไปนะครับนี่คือ แนวทางที่เรอัลมาดริดที่ผมเนี่ย ได้ไปส่องดูเกมที่มาดริดเล่นอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าความเร็วของเอ็มบัปเป้เนี่ย อันตรายและนาทีนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยจบสกอร์ได้ดีด้วยนะครับ ทีนี้ liverpool เอง หลังจากที่ เรา กลับมาเอาชนะแอสตันวิลล่าได้แล้วก็เก็บคลีนชีทแรกได้ในซีซั่นนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ ผลงานในการลงเล่น มันดูดีขึ้นแหละ สถานการณ์ของอาร์เนอร์เนี่ยก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็เชื่อว่าการจัดตัวเนี่ย เจอแล้วมาดริดเนี่ย มันก็ต้องเป็น11ตัวจริงชุดที่เจอกับวิลล่านี่แหละเพราะมันมีความ ลงตัวแล้วทีนี้ ก็ต้องมาดูแล้วว่า อาร์เนอร์เนี่ย จะเปลี่ยนชุดที่ ทำผลงานได้ดีหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าอาร์เนอร์คงจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับจะมั่นหน้ามั่นโหนกเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับตัวที่ยังไม่พร้อม ก็ไม่ใส่ลงมาการที่ไม่เอาเคอร์เคสลงมาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าการ บริหารจัดการการประสานงานกันเนี่ย มันไม่มีแผลที่ต้องถ่ายเทกำลังไป cover พื้นที่มันทำให้ liverpool เนี่ยทำหน้าที่ โดยเฉพาะการคุมพื้นที่ในแดนกลางเนี่ย มันดูมีคุณภาพมากขึ้นจริงๆนะครับ ทีเนี้ยเกมนี้เนี่ยมันเกมที่ต้องโฟกัสมากๆเลยเพราะว่านาทีนี้เนี่ย liverpool เองเนี่ยยังไม่อยู่1ใน8ของทีมที่ จะเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ การจะไปเล่นในน็อกเอาท์เนี่ยนะครับถ้าไม่ต้องเพลย์ออฟได้จะดีที่สุดนะครับและมาดริดเองเนี่ยหายห่วงครับ ผลงานสุดยอดเตะเยอะที่สุด ใน5ลีกหลัก ซึ่งเป็นลีกใหญ่นะครับ แล้วก็ผลงาน โดดเด่นมากๆนะครับ เล่น11เกมเก็บไป30แต้ม แพ้แค่เกมเดียวส่วนต่างลูกได้เสียมโหฬารมาก10กว่าลูก แล้วก็ แต้มห่างทีมอันดับ2เนี่ย7แต้มนะครับ ใน UCL ก็ชนะรวดนะครับมันมีอยู่5ทีมที่ชนะรวด เรอัลมาดริดเนี่ย ชนะด้วยส่วนต่างของประตูเนี่ยไม่เยอะนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ไปชนะยูเว่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผลงาน ของเรอัลมาดริดมันบ่งบอกเลยว่าเกมนี้ liverpool จะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆใน3เกมที่ เรอัลมาดริดลงเล่นใน UCL เนี่ยนะครับ ชนะยูเว่ 1-0 แล้วก็บุกไปชนะคาเลต อันมาตี้ 0-5 แล้วก็ ชนะ OM 2-1 นะครับก็คือโอลิมปิกมาร์เซย การเจอเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับผลงาน head to head ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่เขี้ยวแค่ไหนนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่ ได้ซาบี อลอนโซมาคุมทีมนะครับ ก็ผลงานโดดเด่นขึ้นมาชัดเจนนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ย วิธีการเล่น การโฉบเข้าทำการที่ liverpool ยืน ดัน line defense สูงๆเนี่ยนะครับก็ต้องระวังความเร็วของผู้เล่นในแนวรุกของเรอัลมาดริดนะครับเพราะ ตัวเร็วๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็กองกลางที่สอดเข้าไปจบสกอร์ได้ดีด้วย มีตัวที่สามารถ ยิงลูกจากหน้ากรอบเขตโทษอย่างชูอาเมนี่โอ้โหหลายตัวเลยนะครับที่ดูเนี่ยนะครับ ก็มีบาเบเด้นะครับกูแลอย่างเงี้ยนะครับที่จบสกอร์จากหน้ากรอบเขตโทษได้ดีแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับเป็นตัวที่ สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อจบสกอร์ได้ดีเอ็มบัปเป้เนี่ยก็โฉบในจังหวะที่ มีการแทงบอล ทะลุแนวรับของคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับ pattern การเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ไม่ใช่แนวทางที่ liverpool ชอบซะด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูแล้วว่าถ้าจัดตัวไม่ดีพอแล้วก็เล่นไม่รัดกุมพอเนี่ยครับ เจอเรอัลมาดริดเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเหนื่อยแล้ว liverpool เนี่ย นอกจากจัดเต็มในเกมนี้แล้วเนี่ยเกมหน้าเนี่ย เจอแมนซิตี้อีกนะครับบุกไปเยือนที่ บ้านแมนซิตี้นะครับที่เมืองแมนเชสเตอร์ดังนั้นเนี่ยนะครับ การไปเยือน แมนซิตี้ที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยครับ เป็นภารกิจที่มันจะตามหลังมาซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเตะวันที่9ค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็เตะ 5 ทุ่มครึ่ง ผมจะไปอยู่ที่ชลบุรีนะครับก็จะไปปฏิบัติภารกิจไปดูฮวงจุ้ย ตอนนี้ เราก็ต้องลุ้นกันเกมต่อเกม แล้วก็โฟกัส รายละเอียดในการเล่นสำคัญที่สุดเลยเกมที่เจอเรอัลมาดริดนะครับ สวัสดีครับ